สวัสดีครับไอโอเช Channel ครับผมวันนี้พามาเที่ยว ไร่สตรอเบอรี่พันลีนี่ครับผมอยู่อำเภอภูเรือ พามาเก็บสตรอเบอรี่ มาตามมาเลยครับ ตามมา ต่อ
อย่างนี้มันจะช้ำนะครับใส่ตะกร้าดีกว่า
เอาค่ะ เอา
มันจะช้ำนะครับ
เออนั่นแหละปุน
หาหาหน่วยแดงๆไง
เอาเจ้าคือว่าไปตัดกับลูกเจ้าแน่คุณนะแม่
เจ้าตัดเอาตัดเอาเจ้ากันระวังนี่ล่ะ
โอ้ยเจ๊ คุณเอาพอแล้วลูก
มันมันเบิดหลาย เค้กเค้กนั่นนั่นแดงๆน่ะ เค้กพูดอะไรพูดอะไร
ข้ามไปยังไง
โอ้ยขามเหรอ
หามรถ
จะตัดเยอะนะลูก
มาครับ นี่ครับเบิ้ยเบิ้งครับ แดงจึงคืงอยู่บ่เนี่ยสตรอเบอรี่อะ
เอาเค้ก เอาดิเค้ก เออนี่
ไหนเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย
เอาเอา
เบิ้งเบิ้ง
ตัดใส่กระต่ายให้เค้กนั่นนะ
พูดอะไร
เฮ้ยชมหน้าเมียกับลูกน้ำเนี่ย เมียเขาดัง
เบิ้งดูไปครับ
เที่ยงค่ำคืนเขานั่น
นี่ เป็น ภูเขา
เอาลูกใหญ่ๆไปค่ะน้าโอไปดูของน้าโอน้าโอใหญ่มากไปดูตัวอย่างก่อนไป
นี่ไร่สตรอเบอรี่ครับผม บักยางใหญ่เลย
เค้กเค้กถอยมานี่ลูก
ไปดูตัวอย่างก่อนลูก
พาไปยัง
สัมภาษณ์คุยนะสนอก
งาม
สัมภาษณ์คนเจ็บนะ
ๆปาดเบิ่งครับเฮีย ปาด
นี่ครับ
ถามแน่มาจากไส
หลักร้อยเลยตอนเนี้ย
พันมัน
มึงครับโอ้ยแดงจริงครึง
ถามว่ามาจากไสครับ
เอามาเอามาทางทางไหนครับเนี่ย
มาทางทางสวนนี่แหละ
อ๋อตีตี
ไทยหนาน้ำ
อันนี้แฟนคลับ
แฟนคลับ
ตัวหน่อย
แฟนคลับน้ำมาก
แฟนคลับไอไอโอเช่ตี
แฟนคลับไอซูชิชแนล โอ้นำมาจากขอนแก่น
ไปถามวัดชาแนลหน่อยมาจากไส
โอ้ยใส่แว่นตานี่แดงทุกอันเลย สรุปแล้วหน่วยเขาไม่เห็นมีแดง
มา
เขาจะโตเขาว่าสิโอ้กระเดียมันนั่นแหละ
ปาด โอ้เบิ่งครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ แดงครึ่ง อัน ซิมซิมเลยเดี๋ยวป่ะเนี่ย ฮะ งัว เหมือนกับ แดงแดงสตอ ไหนไหน ได้เยอะหรือยัง ข้ามข้ามระวังด้วยนะ
เมื่อกี้เรียกให้น้องเฮ้ยไง มาถูกที่แล้วค่ะ มาถูกที่
โอ้ยหนาว อากาศก็ดีครับ สตรอเบอรี่ก็สวย หวาน แซ่บพร้อม
เฮ้ย มาฝั่งนี้
ตัดได้ยังคุณหวานเฉย Channel โอ้บึงดูครับเนี่ย แดงแดง อย่าตัดพื้น <laughs> ปาด ได้ลายเถอะ
ไปแล้วเพื่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อย่าเพินเด้อ พอละ
หนาว มานั่งอยู่ตรงนี้หนาว
อากาศดี ซิมซิมเลยวะเนี่ย
ใช่ใช่หรอ ใช่หรอ คือเราจะไปถึงสตรอเบอรี่แล้วก็ นั่งเวียนหัวอยู่บนรถนะ
โอ้โห
โอ้ยใครทำสตรอเบอรี่สีแดงลูกใหญ่กว่า โอ้ยใครทำสตรอเบอรี่เยอะพ่อ
มาครับ นี่ อืม แซ่บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม